สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเขียนโปรแกรมหาผลสูตรคูณนะคะ ก็จะเขียนด้วย VS Code นะคะ อันดับแรกเราจะมาดู SDLC กันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็จะเป็นโปรแกรมคำนวณสูตรคูณ อันที่ 2 ก็จะเป็นสูตรคูณแม่ 1 1ถึง12 นะคะ อันที่ 3 ก็จะเป็นผังงานนะคะ ส่วนอันที่ 4 ก็จะเป็นรหัสเทียมนะคะ ก็จะมีแสดงถึง1ถึง12 นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูการ UX UI นะคะ การออกแบบหน้าจอว่าเมื่อเราทำเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมคำนวณสูตรคูณให้ผู้ใช้ระบุเพื่อคำนวณนะคะ นี่ก็จะมี1ถึง12 อันนี้จะเป็นหน้าผลลัพธ์นะคะ แล้วก็กดย้อนกลับ กดกลับหน้าหลักก็จะกลับไปหน้าเดิมนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูวิธีการเขียนโค้ดกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เปิด VS Code มาเลย จากนั้นเรากดที่ไฟล์นะคะ อันนี้มันค้างนะคะ กดที่ New File กดที่ App Save As นะคะ อันนี้ที่ Drive C App Serve www แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ ก็อันนี้ก็จะเป็นสร้างเป็นสูตรคูณนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์เลย อันนี้ก็จะเป็น PHP ก็บันทึก ขั้นตอนต่อมาเราก็เปิดแท็บ HTML กันก่อนเลย ตรง Document แล้วก็เปลี่ยนเป็นโปรแกรมคำนวณหาสูตรคูณนะคะ ก็จะเป็นชื่อ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำหน้าลิงก์ไปอีกหน้านะคะ ก็จะเปิด Form นะคะ Form Action แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ที่เราจะตั้งเลยนะคะ แล้วก็ใส่เป็น method แล้วก็เท่ากับโค้ดนะคะ ต่อมาเราก็จะทำกล่อง ใส่ข้อ ความกล่องใส่ตัวเลขนะคะ อันนี้ก็จะเป็น input type เท่ากับ number นะคะ แล้วก็ name เท่ากับ n นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะกำกับตัวเลขนะคะว่าให้ใส่ได้แค่ตัวเลขไม่สามารถใส่ตัวหนังสือได้นะคะ ต่อมาเราจะมาทำกล่อง button นะคะ แล้วก็จะเปิดแท็บ button อันนี้ก็จะเป็น type ตรงนี้เราต้องใส่เป็น submit นะคะ ก็จะใส่คำว่าค้นหาสูตรคูณ แล้วก็ปิดแท็บฟอร์ม อันนี้คือเราจะการรันที่ 127.0.01 นะคะ แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ของเรา ตรงกล่องมันจะ error นิดนึงนะคะ เพราะเราเขียนผิด เราต้องลบแท็บข้างหลังออก ตรง button ก็จะได้แบบนี้ ต่อมาเราจะมาทำลิงก์ไปอีกหน้านะคะ กดที่ Save As กดที่ ไดรฟ์ C นะคะ แล้วก็ www AppServ ก่อนนะคะ แล้วก็ www แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ แล้วก็ชื่อไฟล์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ ชนิดก็จะเป็น PHP นะคะ อันนี้เราจะเปิดแท็บ PHP เอ้ย HTML นะคะ อันนี้ก็จะเปิดแท็บ PHP นี้เราจะทำเงื่อนไขด้วย อันนี้ก็จะใส่ชนิดข้อมูลที่เราตั้งไว้นะคะ int เท่ากับ $_code นะคะ อันนี้ก็จะเปิดแท็บ H1 นะคะ ก็จะใส่คำว่าสูตรคูณ แล้วก็ตามด้วย PHP ก็คือ จะให้ echo มาตรงนี้ที่ผู้ใช้ได้ระบุข้างหน้านะคะ ว่าเขาต้องการหาแม่อะไร ต่อไปเราก็จะเปิด HTML PHP นะคะ มันจะเป็น for $l เท่ากับ 1 คอมมา $l นี่ก็จะเป็น $l บวกบวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท็บ P แล้วก็จะเปิด H4 นะคะ เปิด PHP echo นี้นะคะ ให้แสดงตรงนี้ คูณด้วย PHP อันนี้ก็จะเป็น PHP ต่อมานะคะเราก็จะทำการลิงก์กลับไปหน้าเดิมนะคะ ก็จะใส่ชื่อโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้ต้องเขียนกับหน้าหลักด้วยนะคะ แต่อันนี้คือลืมเขียนกับหน้าหลักนะคะ มันเลยไม่ขึ้น แล้วเราก็เขียนผิดด้วย เราลืมใส่คอมมานะคะ นี่มันก็จะขึ้นสูตรคูณแม่23ที่เรากรอกไว้นะคะ ตรงนี้เราก็จะมาใส่ชื่อโปรแกรมคำนวณหาสูตรคูณ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาตกแต่งให้มันสวยงามนะคะ เราจะใส่พื้นหลังที่ body นะคะ เราจะใส่เป็น body style เท่ากับ background ลบ color นะคะ รหัสสีนะคะ เราสามารถไปเอาได้ที่ Google นะคะ เราพิมพ์ไปเลยว่า color code นะคะ ก็จะมีสีให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ copy รหัสสีแล้วก็มาวางได้เลยนะคะ เว็บแรกเลย นี่เราก็เลือกสีที่เราต้องการนะคะ ก็วางเลย ต่อมาเราก็จะมาใส่สีให้ตัวหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ เท่ากับ color code แล้วก็ไปเอาสีที่เดิมนะคะ เราต้องหาสีที่เข้มกว่า background นะคะ เพราะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นตัวหนังสือ นี่ ก็จะได้ แล้วก็เขียนว่าโปรแกรมคำนวณหาสูตรคูณ สีก็จะขึ้นที่ตัวหนังสือนี้ ต่อมาเราจะมาใส่รูปภาพนะคะ เราจะใช้แท็บ img แต่ว่าเราไปรันก่อน นี่ก็จะขึ้นสี เราจะใช้เป็นแท็บ img นะคะ แล้วก็ src แล้วก็ไปหารูปภาพที่ Google ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะหาสูตรคูณเป็นการ์ตูนนะคะ เราจะเอาการ์ตูนน่ารักน่ารักมาใส่ แล้วเราก็ต้องหารูปภาพที่เราใช้ได้ด้วยนะคะ นี่เราก็ต้องบันทึกไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างแล้วนะคะ ไม่งั้นรูปมันจะไม่ขึ้น นี่เราจะกดบันทึกเป็นนะคะ เราจะไปเปลี่ยนชื่อแล้วก็เอาไปไว้ใน Drive C AppServ www แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราสร้าง ที่ T เราจริงๆเราต้องใส่เป็นจุดนะคะ อันนี้เราก็จะมากำหนดความสูง เท่ากับ 150 ความกว้างก็จะเท่ากับ 150 นะคะ มันจะ เท่ากันพอดีเลย รูปภาพไม่ขึ้นนะคะ ว่าเราใส่ผิดอยู่ นี่รูปภาพก็จะขึ้นนะคะ เราสามารถเปลี่ยน เป็น 160 ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราต้องการว่าเราอยากได้รูปประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราก็ copy แล้วก็ไปวางอีกหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกัน อันนี้เราลืมใส่คำว่ากลับหน้าหลักนะคะ เราลืมเขียน เราใส่ไปแล้วแต่เราลืมเขียนกันนะ แต่เราจะทำตัวหนังสืออยู่ตรงกลาง เราจะใช้ center นะคะ นี้ก็จะปิดแท็บ center อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่แล้วเราก็ลองไปรันดูนะคะ นี่ก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็ใส่ตัวเลข ไปเลย นี่ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ